คุณพลาดหนักมากเลยนะคะ ถ้าไม่รู้สิ่งนี้ เพราะณปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมันมามีบทบาทในชีวิตของเรา และในการที่เราจะดำเนินชีวิตไม่ว่าจะทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามแต่ เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราต้องการที่จะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มที่มันสามารถทำให้เราเนี่ยได้รับประโยชน์มากมาย โดยการที่เราเนี่ยกินใช้จ่ายเติม ผ่านแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่ง แต่ในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยเราก็ได้เป็นเพียงแค่ผู้บริโภค จะดีไหมคะ ถ้าจะมีสักแพลตฟอร์มหนึ่งที่เขาเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้มาเป็นเจ้าของร่วม และมีโอกาสกินใช้จ่ายเติมตรงเนี้ยแล้วเราได้รับผลประโยชน์กลับมานะคะ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย ในเรื่องของเครื่องมือแบบนี้ มันก็จะเป็นประโยชน์กับใครบางคนบางกลุ่มเท่านั้น แต่ตอนนี้มันมีโอกาสให้เราทุกคนนะคะที่เปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้มีสิทธิ์มาเป็นเจ้า